โอเค สวัสดีครับทุกท่าน โอ้ กว่าจะเปิดไลฟ์ได้โธ่ จะบ้า จะตายแล้วด้วยโธ่ มา จู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ทำให้ตัว ตัวของคอมเรามันค้างไปชั่วขณะแล้วก็ปิดระเบิดใหม่เลย จนตอนนี้ได้มา เลท ต้องขอกราบอภัยด้วยนะจ๊ะ <coughs> เออ แต่ก็ในเมื่อที่เราได้มาแล้วก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม KiganTaijo อีกแล้วนะครับ ก็ ยินดีที่ได้ รู้จักได้พบกันอีกแล้วนะ แม้แต่เหมือนว่าวันนี้เน็ตจะไม่ดีเท่าไหร่นะว่าไหม <coughs> มันดู เน็ตงอมๆเนอะ เออกูมาอยู่บนบ้านได้ โอ้โอ้ความแหลกที่เราคุ้นเคย โอ้ความแหลกความโอ้ กูอะไรอาวรณ์ตัวเองเหลือเกิน มีคนเพิ่งเข้ามาเหมือนเราด้วย ทำไงดี อ่าเรารู้สึกแหลกจังเลย อ่าไม่เข้า เราไม่ต้องเต็ม stream ก็ได้อะเนาะ เรา อย่างนี้ก็ได้น่าน่าจะไหวอยู่ อย่างนี้นะ นั่นน่าจะไหวน่าจะไหวอยู่ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วก็ <coughs> เราจะต้อง โอ้ไป ไปเรียนอีกแล้ว ดูสไนป์แป๊บหนึ่งพวกเขาทำอะไรกันอยู่ เราจะได้ตามทันโอ้ ฉันนี่ก็จะตายอยู่แล้ว ดูนงดูเน็ต สภาพ อ่านเอาซะแล้ว อ่ะ ชึบ ก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเลือดมันลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็นั่นแหละเพราะว่า ไอ้มันเกิดการปรับสมดุลขึ้นก็เลยทำให้เกิดสภาวะนี้ขึ้น ขอดูคนอื่นก่อนซิว่าอยู่กันแถวไหน แถวนี้แหละ สภาพแบบนี้แถวนี้แหละ ว่าแถวนี้แหละ กึกกึก
ยังไงอ่ะทุกคนในที่แห่งนี้
เราแหลกตายหาแล้วเนี่ย
กันงั้นเหรอ เอาไปสู้ๆเด็กๆเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะ
ได้ยินแล้วก็เอาสิวะ
เริ่มเลย
ฉันจะจับคู่สู้กับใคร
อืม มาดูละ
ไอ้เจ้าซินเจอกันที่สำนัก
โอ้ยครับ
ถ้าจักจับคู่แล้วก็ตามฉันมาสิ
คงจะเกิดเรื่อง
เลี้ยวทา
ขึ้นสินะ
โร่
ทีนี้เวนเอ้ย แล้วเกิดอะไรขึ้น
ไปก่อนนะจ๊ะไปกูไปโดนกระทืบแล้วทุกคนไว้เจอกัน
ผมสู้กับพี่เหรอ
ไม่ได้ตั้งค่าหรือไงวะ
เอาล่ะทีนี้บอกฉันมา
ฮะว่าไง
เกิดเรื่องปัญญาอ่อนใช่ใช่ไหม
ใครอยากจะมาสู้กับฉันไหม
คือเรื่องจริงนะ
เหมือนว่ามีคนสนใจที่จะอยู่กับเธออยู่นะ
เด่น
สู้กับฉันไหมล่ะ
ใครอยากจะมาสู้กับฉันไหม
งั้นเธอมาสู้กับฉันไหมล่ะ เฮ้ย
อะไรนะ
จะมาสู้กับฉัน
อืม
กูจะต้อง โอ้
ได้เหรอ
แหลกอย่างนี้งั้นเหรอ โอ้ตายตายมีโชว์ดีๆให้ดูแล้วหรือไง ไงอันนี้อะไรกันเนี่ย
ในเมื่อถ้าพร้อมแล้ว ก็เข้ามา
ย่อมได้รุ่น
อุ้ยตาย
คงไม่ว่ากันสินะ
อืมโอ้ยโอ้ยรีบ
งั้นเหรอ
ได้แล้วเนี่ย ถือว่าได้อยู่แล้วนะ
มันไม่ใช่แค่ได้อยู่อ่ะ มันได้เลยแหละ
ไม่ไหวเลยนะเออ ให้ตายเถอะ เออ ไม่ได้นะ
อืม อืม ก็
แหม
นี่
ก็ดีแล้วค่ะ เธอน่ะมีปัญหาอะไรกับ
สนใจสักหน่อยไหมน่ะ
โอ้ กับมึงอะนะ
เออ คิดอะไรมากเลย
ไม่ได้คิดมากหรอกสักตั้งก็ดี
สักหน่อยก็ดี
สงสัยมิเลน่าน่าจะไปต่อยกับเรียวหรือเปล่านะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอไปถามมันก่อน สักครู่
เอาสิ กูจะแหลกไม่ได้กู พีพี
ฉันไปทำธุระของฉันก่อนนะ
เอ๊ะธุระอีกแล้วเหรอ
ก็รุ่นพี่ทามเรียกตัวน่ะมีอะไรหรือเปล่า
เรียกตลอดเลยฮะ
ทำไมหรอ
อืม เปล่าหรอกเปล่าหรอกไม่มีอะไรหรอก อืมนั่นแหละ ก็ไปไปทำงานเถอะไปทำงานเถอะนะ
อืม
แต่ก็รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เกี่ยวกับร่างกายของฉันในตอนนี้นะ
ดูทรงแล้วไม่น่ามีใครต่อย
มันมีอะไรเปลี่ยนไปไหม
เล่นโชว์ artifact ตัวเองไปทั่วเลยนะ
ฮะ ลืมใส่เสื้อแล้วเนี่ย
เซบาส
เออเดี๋ยวค่อยใส่กลับไปเหมือนเดิมแล้วกัน
จะต่อยกับผู้หญิงคนนี้อีกหน่อยนะ
แต่ก็ ขอให้โชคดีอ่ะฮะ
เอาละ
อืม ยังไงก็ขอให้โชคดีกับวันนี้นะ
หนึ่งตาใช่ไหม
อืม โชคดีนะ
ก็เห็นว่าทั้งหมด
ฉันโชคดีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงหรอก
จ้าเพราะคนเก่ง ไม่สิแม่คนเก่ง โอ้ย เจ็บ สภาพวันนี้ดูคึกครื้นกันนะ ดูคึกครื้นกันน่าดู เห็นแล้วแหละ
จะไม่เพิ่มเลย ฝั่งนู้นก็มีหรือมานะ
รักษาฉันทีได้ไหม เอา
แป๊บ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 ขอขอทาง
เขาชื่ออะไรวะลืมละ
เออ หมายถึงใครนะครับคนนั้นเหรอ
นั่นน่ะคนนั้นน่ะ
ไอหัวทอง
ไม่ใช่ไอเนี้ย Demon Arch Demon
Demon Arch Devil เว้ย
Demon Arch Devil ปะทะ
เออใช่ Demon Arch Devil ครับ
ปะทะเอ่อ Demon Arch เอ้ย
ฮะใช่เหรอไม่น่าใช่นะท่าน เริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสิแต่กูแหลกจังเลยกูไม่สนุกเนี่ย อืมเปิดก่อนเลยเหรอ ไหนไหนขอดูด้วย
โอ้ยามียามี
เออวันนี้มีขนมไหมท่านด้วย มีทำขนมมา
ทำขนมอีกแล้วเหรออุ้ยดีจังเลยนะถ้านายแบบว่าได้เป็นน้องชายฉันจริงๆแล้วก็ฉันจะไปปล้นนายทุกวันเลย ฉันจะบีบคอนายบังคับเข็นคอนายให้ทำอาหารให้ให้ทำขนมให้
เฮ้ยมันเป็นหน้าที่ บอกอยากกินก็บอกอยากกินสิ
อยากกิน
นั่นแหละ
ไหน
เดือดหน้าดูเลยนะครับ
มีอย่างนี้ด้วย
เออเดี๋ยวหน้าดิวเลย
นั่นแหละนะ
อยู่ๆก็โผล่มาถ้าเนี่ยแปลกๆช่างมันเถอะโอ้ย
แต่ก็
โอ้ให้หมดเลยเหรอ
อืม
ฮะ
เอาเอาไปก็เอาไป
ไอ้นี่มันอยากลองใช้วิชาป้องกันตัวที่อาจารย์มันสอนอ่ะ
อ๋อ
ใช่เหรอ
มันอยากโดนนายอัดอ่ะ
อืม อย่าตีกันจนเข้าไปในเขตสภานะเฮ้ย อ๋อชอบเพลงจริงเพลงมันมาก โอ้
นิ้วก้อยเท้านะ
คือนี่ ช่วยอธิบายเขาฟังหน่อยกูต้องการแค่ฝึกฝึกต่อสู้เพิ่มเติมกูไม่ได้ต้องการให้เขามาทืบกูละ
อะไร ก็การฝึกต่อสู้ก็คือการโดนกระทืบชนิดหนึ่งนะ
อ้าวได้กูอีกแล้วเนี่ยพวกมึงเนี่ยแม่งรวมหัวกัน
ถูกต้อง เห็นไหมเขายังฉลาดเลย
พวกมึงนี่รวมหัวกันจริงๆเลยพวกทำอะไรทั้งหมดเลยนะเอ้ย
เนี่ยฉลาดนะเนี่ย
นั่นแหละครับ ก็กูพูดจริงการฝึกต่อสู้ก็คือการโดนกระทืบชนิดหนึ่ง
Yes sir
ง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่ามึงใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้เขากระทืบไม่ได้มึงก็แค่ตายแค่นั้นแหละ
เออ ก็ถ้าเกิดกูตายเราก็โบสถ์กูก็หายไปแล้วแหละ
ยังไม่ตายหรอกเชื่อกูเขาไม่เอาตายหรอกมั้ง เอาเลย
แถวนี้น่าจะไม่มี
หรือเปล่า
อ้อดีรุ่นพี่
แล้ว นี่คุณชื่ออะไรนะ
ไทจู
อ๋อไข่จู
ไทไทไทจู
ไทจูไทจู
กู คือกูขอโทษนะว่าที่ภาษาญี่ปุ่นกูไม่ค่อยแข็งนะ
พทหาร โอ้
ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้อันนี้พอรับได้ เข้าใจเขาไม่ใช่คนที่นี่
เออ ถ้าเป็นคนที่นี่แล้วก็นะ
โดนกูซัดไปแล้วล่ะ
กู กูอยู่อาหรับกูอยู่มานานมากแล้วกูต้องแบบเพิ่งมาย้ายญี่ปุ่นมาแค่ปีสองปีมึงผิดอะไรเนี่ยฮะ
เห็นเลย อ่าปีสองปีโอ้
ฟังแล้วมันหงุดหงิดว่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เกือบ เกือบเกือบเกือบนะเกือบนะ
กูเริ่มแล้วรู้สึกฉุนเฉียวจังเลยนะ
อืมกูถอยละ
อืมอืม
เอานั่นกูผิดอีก
อืม
อืมนั่นแหละนั่นแหละอย่าอย่าโดนสักรอบอย่าโดนสักรอบเชื่อกูอย่าโดนสักรอบ
มันเป็นกูแล้วเนี่ยเอา
อืม คะแนนเหรอ ดูยังไงนะ
อืมดูมีความสุขดีนะได้กระทืบคนเนี่ย
อะไร มีความสุขจัดเลยโคตรมีความสุขอะ
ฮะ
ไม่มี
ได้กระทืบเสรีแล้วดิ
ถ้าเกิดจะต่อสู้กับใครที่แข็งแกร่งมากกว่าเราก็ให้ทำการคำนับกันสักรอบหนึ่งนะไปถึงศิษย์อาจารย์นะ
โอ้ โห เห็นไหมเขาคำนับฉันด้วยล่ะเมื่อกี้น่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นการเคารพแล้วนะ
ฉลาดนี่หว่าดูคนเป็นนะ
ก็อย่างน้อยเราก็ฉันยังมีตานะพระเจ้ายังบอกอย่างนั้นนะ
<laughs> เออ เออถ้าไม่มีตาก็เหมือนไอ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 
อ๋อไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่น
อ่าไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละใช่ใช่เลยนั่นน่ะ
ก็อย่างละ
อู้
ก็แต่ปกติแล้วถ้าเกิดพระเจ้ารักพวกนั้นเราก็
เล่นจีน่ะ
มันยังคนสมบูรณ์อยู่แหละแค่ไม่ถึงสมองนะ
ฮะ อะไรนะ
ไม่รู้ช่างมันเถอะเอามามา มานายจะทำอะไรนายจะทำอะไรไหนนายลองซัดฉันมาสิ
เออ
ฉันจะวิเคราะห์ให้ว่าหมัดนายมันเป็นยังไงบ้าง
เต็มแรง
อ๋อไม่สวนไม่สวนไม่มีทางสวนเด็ดขาดเลย เอาแบบเต็มแรงเลย
ฉันฉันจะพยายามนะ
อ่าจัดมาเลย
จะพยายามซะแล้ว
อ๋อข้อศอกเนี้ยเหรอ
แหมได้กระทืบ
อ๋อแล้วท่านนั่นทำอะไรน่ะ
มีความสุขจริง
ว่าตรงนี้ก็มีอะไรน่าสนใจน่าดู
คนชัด
อู้ก็รวดเร็ว
การต่อสู้มันรู้ผลแล้วไม่ใช่หรือยังไงกัน
หัวละหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นั่นแหละ
ฮะ
มันเปลืองแรงนะรู้ไหมทำแบบเนี้ย
อยากลงไปล้มเหรอ
หรอกซึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะล้มลงไปนอนเอง
ใจเย็นๆแล้วก็
เออ อุตส่าห์จะช่วยแล้วนะเนี่ย นายนี่มันจริง ๆ เลยนะ
แค่
อยากแข็งแกร่งแต่ไม่ดูศักยภาพตัวเองเลยนะตอนนี้นะ
ไม่เป็นไรหรอกถือว่าเป็นการฝึกของผม
ความไวนะเร็ว
อุ้ยตายตาย
เออกูจะเออนั่นแหละ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
หมอมาแล้ว
ขอบคุณนะ
จู่ๆก็กลายเป็นการฝึกสอนหรือยังไงกัน
ก็แง่สิ
ช่วยเหลือกัน
เจ๊คนนั้นเนี่ยหมัดหนักกว่ามึงอีกเซบะ
โอ้ดูถูกกันหรือไงเนี่ย
อ๋อถ้างั้นแค่นี้ก็คงจะไม่สนุกมากเท่าไหร่หรอกนะ ลองไหมล่ะ
เฮ้ย เอาจริงดิ
เอ้ยก่อนพวกมึงจะคุยกันไอสัตว์เอากูลุกขึ้นมาก่อน
อ๋ออ๋อเหรอ
ช่วยเหลือกันเองน่ะแสดงน้ำใจนักกีฬาหน่อยสิ
แม่งเฮ้ยปล่อยกูนอนแพ้เลย
ได้ได้ได้ค่ะได้ได้
โอ้ยเออ
นอนเป็นเรือเลยมึงไม่ใช่แพ้หรอก
ทีเอ้ยพอแล้วเดี๋ยวลงไปนอนอีก
สัตว์มาเป็นตลกสามชาให้กูได้ดูก่อนเริ่มงานเลย
ช่วยเฉยๆน่ะหมอมีคนเดียว
ขอหมอขอด้วยค่ะ
โดนไปแล้ว
หมอขอด้วยเอ้ยได้แล้วเหรอโอเค
มันก็ขอให้สนุก
ไอ้เหี้ยตะกี้นี่มัน ตะกี้นี่มันอะไรกันจู่ๆแม่งมาเป็นตลกสามชาให้กูดูมอง
อ่าโอเค กูอ่อนหน่อยอ่ะฝากด้วยนะ กูไม่ค่อยเก่งว่ะ
คิดมาก วันนี้ตากูกระตุกเนี่ย
อ่าอ่าอ่าท่าไหนวะ ยื่นมือเลยเหรออ่ะ
ตอนนี้นะ
ยื่นยื่น
กู
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือมึง มันไม่โดนมือกู มันโดนอย่างอื่นพอไหมถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ากูเปิดแล้วมันแหลกเนี่ยเดี๋ยวกูปิดแม่งเลย โอ บี เอส เนี่ย
กูขอนะมึงอย่าเป็นเหมือนอีเซบัสนะ
อะไร
มือแม่งตีนแม่งเกี่ยวเสื้อกู
อืม มาดิพร้อมไหม
อ่ะ เออ มึงเริ่มก่อนเลย
เริ่ม โอ้โอ้โอ้ยความรู้สึก
แหมตีนหนักเหมือนกันนะอียาไม่อีเหี้ย
มึงดูขนาดตัวกูก่อนผมตัวมึงเล็กขนาดนี้นะ
อีเหี้ย
ว้ายตายแล้ว ยังไงดีเนี่ย
เก่งจังเลยวะ
อึ๊บอ่า อู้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 อุ้ยตายตาย ตากูกระตุกจังเลย กูแค่ลองกันเนี่ย อืม โอ้มึงกลายกลายเป็นนกกระยางเลยนะมึงอะ
<laughs>
นั่น เล่นซะสนุกจ้ะ
แหม ก็มันสนุกอยู่นี่
เดี๋ยว
ต่อให้กูจะแพ้มันก็ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่กูสนุกมากกว่านี้ก็พอ
รอให้กูปิด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโฮออนโฮออน ลองให้กูปิดตาไหม
<laughs>
ตอนนี้กูเปิดตาแล้วกูรู้สึกตากระตุกจังเลยนะ
กูก็เปิดกระตุกไม่ต่างกันนะไอ้ห่า
ว่า โอ้ยแป๊บหนึ่งนะกูว่ามันแปลกๆที่ตัวมึง
ยังไงเหรอ
กูว่ามันมีอะไรบางอย่างที่กูคุ้นเคย
อะไร
Regeneration
ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไร
ก็ก็ใช่ว่ากูไม่เห็นหรอก กูแค่อาจจะยังไม่ทัก
มึงเป็นอันดับที่เท่าไหร่อะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
แต่กูขอเถอะยามิอันดับอะ
โอ้ย อาจจะยัง โอ้ยกูว่ากูปิดตาเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยเปิดมาอีกทีหลังจากเสร็จก็ได้
ได้หมดอะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า กูจะต่อยชนะหรือจะต่อยแพ้
อีตัวเล็ก
ทำไมเล่า
ผลผลมันจะออกมาชนะอยู่แล้ว เพราะคุณรู้ว่ามึงมีอะไรนี่แหละ
กูมีอะไร กูยังไม่มีอะไรเลย
แป๊บหนึ่ง มึงอยากเห็นใช่ไหม
เห็นอะไร
มันมีวิธีหนึ่งของกูอยู่
วิธีอะไร
มันเป็นเคล็ดลับปีศาจ
มึงจะเคล็ดลับอะไร คือมึงจะใช้อะไรอะใช้หมัดอย่างเดียวนะ ไม่เอาสูตรโกงนะ ไม่งั้นมันจะไม่ยุติธรรมนะ
นะ